สวัสดีท่านผู้ชม มาเดินทางไปลุยงาน นะ อ่าเดินทางไปลุยงาน ก็เข้าของพรุงพรังเลย งานนี้ เดี๋ยวมัดอันนี้ไว้ก่อนนะท่าน เดี๋ยวมันจะ เอ่อ ตีลังกา กับข้าวนะพี่น้องเอ้ย มันชอบตีลังกาไอ้ตัวนี้นี่ เดี๋ยวมัดไว้ก่อน เออจะได้ไม่ตีลังกา ไป อาจจะโยกเยกนิดนึงนะทุกท่านเพราะว่า มันยาวนะช่วงช่วง ช่วงในบนของที่เราบรรทุกมันยาวมันทำให้รถมันโยก ต้องดูหน้าดูหลังดูซ้ายดูขวา ไป ทุกท่าน เดินทาง ก็ ก็ เออ อะไรก็ตามนะทุกท่านที่เราทำแล้วมีความสุขนะ ทำไปเลยนะ เออขอแค่อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นแล้วก็อย่าไป รังแกคนอื่นก็โอเคแล้วล่ะนะครับคนอื่นไม่เดือดร้อนก็โอเคแล้ว นะครับเราทำไปมีความสุขนะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มีประเด็นดราม่าโอ้โอ้ไก่ไก่ป่า พี่น้องไก่ป่าเดินวิ่งตัดหน้ามันเป็นคล้ายๆตัวนกอะนะ นกป่า ไก่ป่า ตัวเท่าประมาณขานี่แหละ ช่วงนี้มีประเด็นเรื่องกระแสข่าวดังทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเข้าใจอารมณ์ของคนที่หลงเชื่อนะท่าน นะครับไม่ได้โลภนะเพียงแต่ว่า นะครับบางทีแบบ เหมือน รู้เท่าไม่ถึงการนะ ไม่คิดนะว่าจะเป็น แบบนี้เนาะ ผมก็ดูติดตามข่าวอยู่นะ ต่อไปใครจะซื้อทองซื้ออะไรก็ระมัดระวังกันเนาะทุกท่าน อย่าไปหลงเชื่อง่ายๆนะ ถ้าเป็นไปได้ให้แบบไปซื้อหน้าร้านดีกว่าเนาะ เพราะแถวบ้านเราก็มีทองกันเกือบทุกอำเภอนะทุกท่าน มีร้านทองกันเกือบทุกอำเภอ นะครับ เราขับรถไปซื้ออยู่ร้านทองดีกว่านะพี่น้อง สบายใจกว่านะ อย่าไปซื้อเลย นะออนไลน์นะ นะ อันนี้ไม่ได้ว่าว่า ไอ้เขาไม่ดีหรือว่าออนไลน์ต้องเป็นแบบนี้ทุกทุกคนนะไม่ไม่ทุกท่าน บางคนเขาก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอยู่นั่นแหละ ก็เหมือนตำรวจแหละตำรวจก็มีดีและไม่ดีปนกัน ทุกอาชีพนะ มีทั้งคนดีและไม่ดี เพราะฉะนั้นเราก็จะเหมารวมไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย คอยบ่แม่นพระเวสสันดรนิชาดก ที่ยอมยกพระนางมัทรีให้พรามเฒ่า ต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่า ก็มีภัยมาพรากเจ้าจากไปไปได้ดอกก็ต้องรอศาสนาขอหักเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปี เจ้าอย่าหนี จากกัน โอ้โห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  โอ้โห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  โอ้โห รถตกหลุม อ่า ไม่รู้โทรศัพท์ผมแอบดับไปบ้างหรือยังนี่ อ่าโทษควันรถบ่นี่ <laughs> อ้าย บืนขึ้นเนินนะพี่น้องเอ้ย บืนรถขึ้นเนิน เราไม่ได้รวยล้นฟ้านะทุกท่าน เราไม่ได้มีเงินมากมายเป็นพันล้านแสนล้านเหมือนเขา นะเราทำได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะทุกท่าน ไม่ต้องไปดราม่าเสแสร้งทำแกล้งเป็นทำดี นะ ทำคอนเทนต์ หน้าหน้ากล้อง เป็นคนดี หลังกล้องเป็นมารร้าย นะ เราตรงไปตรงมาหน้ากล้องยังไงหลังกล้องเราก็ต้องเป็นแบบนั้น นะไม่ต้องไปเสแสร้งแกล้งทำดีพี่น้องเอ้ย เราทำปกติของเราอยู่แล้ว เออ เดี๋ยวผมหัก หักกิ่งไม้ใส่อันนี้ก่อน ทุกท่าน เดี๋ยวหักกิ่งไม้ใส่ด้านหลังตูด เหล็กก่อน เออ เดี๋ยวหักกิ่งไม้ใส่ตรงตูดเหล็กก่อนเดี๋ยวมันจะ ไม่ปลอดภัย จ้า อ่า โอเค จบข่าว โอ้ยควันรถเรานี่สุดยอดเลย วันนี้เอากระติกไปด้วยนะ อากาศร้อนนะทุกท่านกินน้ำแข็ง กินน้ำเย็น ขนพี่น้องเอ้ยขน ขนของไอ้หลังคามันไปโดนขาคันมากเลย เออ อันนี้ทำเสร็จปุ๊บต้องรีบทาสีปั๊บเลยเพราะว่าขนมันจะไปโดนตัว เจลีบอกว่า ไม่รู้ว่าขนมันคันว่ะ เอาตัวไปแนบ นิดสนิทกับแผ่นวันนั้นโอ้ยเกาทั้งคืนเลยว่าสัน เออ มันขนไอ้นี่มันคันนะพี่น้องเอ้ย ห้ามให้ขนมันโดนตัวเด็ดขาด อ่ะเราก็ดูซ้ายดูขวาดูรถ รถมอเตอร์ไซค์มา รถยนต์มา พกน้ำไปด้วยนะพี่น้องเอ้ย เผื่อหิวก็หาย ก็ให้คนบ้าเห็ดเอารถมอไซค์ไปคนละคัน เนื่องจากผมต้องขี่ นะ มอไซค์ไปโหลดคลิปที่บ้านเขียว ปกติก็จะปั่นจักรยานไปแต่ว่าจักรยานพังนะทุกท่าน ก็เลยไม่มีจักรยานที่จะปั่น ก็เลยต้องเอามอไซค์ไปเปลืองน้ำมันนิดนึงนะ ผ่อนรถเทียบเลย ไปวิ่งเหยียบมิดไหม ไม่ต้องรวย และไม่ต้องสวยมากและไม่ต้องหล่อก็ทำความดีได้ พี่น้อง อย่างผมเนี่ยสมมติว่าผมรอให้ผมรวยแล้วค่อยมาทำ บ้านให้คนยากจนผมคงไม่มีโอกาสทำหรอก เพราะอะไรเพราะมันไม่รวยง่ายโอ้ทำอะไร มามาหลบหมา หมาเฮ้ยหมา โอ้หมาเนี่ยไม่หลบรถเลย โอ้บัตรถึงเจาะเนาะ โอ้เราหลบหมานะพี่น้องเอ้ย หมานอนเต็มถนนเลย โอ้หมามันไม่หลบด้วยนะ ปัญหาคือมันไม่หลบรถนี่แหละ เออ เออ ระหว่างเดินทางก็ชาวบ้านทักทายพูดคุยกันนะพี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อวานเมื่อวาน เอฟ ซี เล่าให้ฟัง เมื่อวานมี คุณลุงเนาะคุณตาแล้วกัน อายุแกก็เยอะแล้วล่ะคุณตาเนาะ แกเป็น เอฟ ซี ผมมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนอยู่กกอกแกบอกงี้ แกติดตามดูตั้งแต่ตอนอยู่กกอกแล้วก็เห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแกบอกงี้ เออก็เห็นว่าออกมาทำจิตอาสาแล้วแกก็เลยศรัทธาอยู่บอกงี้ แกก็ศรัทธาแล้วก็แกก็ดูคลิปให้ตลอด เออ แล้วทีนี้ ก็ มาให้กำลังใจ เห็นบอกว่ามีคนแบบว่า หาว่าผมเนี่ย เอาเงินวัด บ้างเอาเงิน ได้เงินได้ค่าจ้างได้อะไรบ้างนะแกก็เลยบอกไม่ต้องสนใจครับ เออ เออ ชาวบ้านทักทายกันคือชาวบ้านเขาดูคลิปผมเยอะแล้วนะในหมู่บ้านอ่ะคือตอนแรกนะเขายังไม่รู้จัก พอผมมาทำบ้านลุงลุงเลื่อนแล้วก็ลุงสาดเนี่ย เหมือนเหมือนทุกคนเขาให้ความสนใจ นะครับมากขึ้นนะ เออ เหมือนทุกคนเขารู้ รู้แล้วว่าผมชื่ออะไรชื่อช่อง YouTube นะ เออเหมือนหลายๆคนเหมือนจะติดตามดูแล้ว เพราะว่าเห็นเป็นลูกเป็นหลานบ้านเดียวกันอะไรอย่างนี้ เออปกติอะชาวบ้านเขาดูอยู่แล้วดู YouTube เขาดูช่องเบาเตียงเขาบอกงี้ ปกติเขาดูช่องเบาเตียง ไม่คิดว่าบ้านเรามีคนทำแบบนี้ด้วย เออเขาบอกงี้ปกติเขาก็ชอบดู เขาเขาชอบดูช่องเบาเตียง นะ เบา เบาเตียงเตียงคำเนาะ เออเป็นช่องดังจากสปป.ลาวที่ทำจิตอาสาแบบผมนี่แหละ ช่วยเหลือคนยากจนแบบนี้แหละเขาดูเขาบอกงี้ เออเดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำแข็งก่อนเพราะอากาศร้อนต้องกินน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย ซื้อน้ำแข็ง สิบบาทน้ำแข็ง เพราะว่า สิบบาทวันนี้ วันนี้เงินเยอะ หรือเปล่าไม่รู้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้มีแปดบาทเลย ซื้อเอาไปแบ่งเจลีด้วย ซื้อน้ำแข็งเนี่ยไปแบ่งลุงสาดเจลีนะท่าน ปกติผมก็กินคนเดียวผมก็ห้าบาทเลย ห้าบาทจนค่ำก็ไม่หมด เออ โอ้อากาศร้อนเหลือเกิน พอมันร้อนก็ร้อนเวอร์เกิน พอมันหนาวก็หนาวมากเลยพอฝนตกก็ตกบัดมือ ไม่มีพอดีเลย ขาไปโดนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขาไปโดนแผ่น คันพี่น้อง มีใครอยู่หรือเปล่าเนาะวันนี้ ลองลุงสาดอยู่อยู่เนาะ ฟันปุ๊บรถเรา โอ้โห อุดยุงมาทีเดียวเชียว กลางหมู่บ้าน ขอบคุณกันใหญ่เลย ขอบคุณที่อุดยุง มาถึงบ้านลุงสาดแล้วพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเล แต่ก็มาถึงอย่างปลอดภัยไม่มีอันตราย ดีกว่าขี่รถยนต์ ถ้าขี่รถยนต์ คงจะเอาขึ้นเอาลงลำบาก อืม เรียบร้อย